สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าราคาแสนจะถูกนะ 1,249 บาทครับ อะไรมันจะถูกปานนั้นวะ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันได้กำไรตรงไหนนะ โอ้ 1,249 บาทครับ ดูครับ รอบๆนะ รายละเอียดมาย้ำกันว่ามาดูกันเลย ให้ละเอียดยิบนะ ก็น้าก็เพิ่งซื้อมาเลยครับ ไม่ได้แกะกล่องปุ๊บ แล้วก็ผมมาบ้านน้าเขาพอดีที่ในบางนะ ผมก็มารีวิวให้พี่ๆดูกันเลยว่าเขามาตัดหญ้าเนี่ยครับ เอ้ย ผมยังนึกนะ มันได้กำไรตรงไหนวะ มันถูกเกินนะผมว่านะ ก็ลองดูกัน เห็นเขาบอกว่าร้อนไม่ดับก็ลองดูครับ ลองมารีวิวให้พี่ๆดูกันว่า ใครที่ว่าอยากเล่นเครื่องตัดหญ้า แล้วอ่ะไม่อยากได้ตัวแท้ ผมแนะนำตัวนี้ดีกว่านะ ก็เห็นเขาบอกว่าใช้ดี ใช้ดีก็ลองรีวิวดูครับ หนึ่งครับมาที่ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน <laughs> ดีกว่าของผมอีกอ่ะ นี่ครับ มันจะมีตัวตรงนี้ด้วย ดู ตัวกันไม่ให้ฝาหายอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่น้ำมันนะ มีกรอง ถังน้ำมันก็ตามสภาพนะ ถามว่าหนาบางเยอะไหมก็พอประมาณครับ พอประมาณครับ ไม่หนาบางเยอะจนเกินไป ฝาถังน้ำมัน ข้อดีก็คือมีตัวนี้ด้วย ดีกว่าของแท้อีกนะ ของแท้นี่มีเฉพาะฝาครับ ไม่มีอะไรมาให้ อันนี้ดีกว่าของแท้อีกครับ นี่หนึ่งครับ ดีกว่า <laughs> ดีกว่าครับ มาที่ ต่อไป พลาสติก พลาสติกบอกเลยว่าบางมาก บางด้วยครับ ยู่ยี่เลย แต่สีก็คือ สีตัวนี้ก็คือสีบาจิต้า สีเขียวครับ สีเขียว แล้วก็มาที่ลานดึง ลานดึงนี่เป็นลานดึงเบานะ เป็นลานดึงเบาครับ นี่เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูครับ นี่ แต่ว่าไม่มีน้ำมันนะครับ ให้ดูอันนี้ก่อน นี่ครับ นี่ เห็นไหม เบาวิ่งเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่ก็ เป็นลานดึงเบานะ เดี๋ยวอีกคลิปนึง ถ้ามีน้ำมันนะ เดี๋ยวจะมารีวิวครับ พอดีเขาไม่ได้ซื้อน้ำมัน2ทีมา เพิ่งมาครับ ของเพิ่งมา สายดูครับ ดูสายนะ ดูสาย สายออกจากเล็กนิดหน่อยนึง แต่เป็นลานดึงเบานะ ที่ใครที่ว่า เล่นเครื่องตัดหญ้า แล้วยังไงอะครับ อยากได้ลานดึงเบาก็ต้องเล่นตัวจีน เบามาก ปึ๊บปึ๊บไป ลานชักเบา มาตัวต่อไปปลั๊กหัวเทียนครับ มาที่ปลั๊กหัวเทียน ปลั๊กหัวเทียนเนี่ยครับข้อดีของเขา มันจะเป็น ครอบหมด มันไม่จะเหมือนตัวแท้นะ ตัวแท้ของผมเนี่ยมันมีเฉพาะ ตัวเสียบที่หัวเทียนเลยแต่ถ้าตัวจีนเนี่ยครับเขาจะครอบหมด ผมก็ว่าดีนะ ดีเพราะว่า มันไม่ต้องน้ำเข้าไง ตัวนี้มันจะมีตัวครอบหมดเลยแบบนี้ครับเห็นไหมแต่ของผมเนี่ยมันจะมีตัวจุ๊บอย่างเดียวตัวจุ๊บแบบนี้ นี่เอาตัวนี้ออกมีเกียร์จุ๊บแบบนี้แล้วก็เสียบ ดูครับดูสีนะดูสีคนละเรื่องนะนี่เอาดำเลยอะ ดูสีนะดูสีนี้ดำของเขาจะของผมเนี่ยจะออกขาวหัวเทียนก็ของทั่วไปครับหัวเทียนของทั่วไป นี่ใส่เข้าไปเหมือนเดิมปึ๊บ ดูท่อ ครับ ท่อจะเป็น ตัวหุ้มท่อจะบางๆเลยครับ บางๆเลย ท่อเนี่ยอยากฟังเสียงมากเลยอะ อยากฟังเสียงมากครับว่าจะแป๊ดไหมแต่เขาบอกว่าร้อนไม่ดับก็ลองดูครับ ว่าเป็นยังไง มาดูคาบูกัน คาบูครับคาบูเป็นของทั่วไปเลยครับคาบู เป็นของทั่วไปเลยครับ นี่ครับคาบู ก็ผมยังมึนนะ มันได้กำไรตรงไหนวะ 1,300 1,249 บาท คาบูก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันครับอยู่ตรงนี้ปิดไว้อึ๊บจึม ยีของผมอีกนะ ของผมเนี่ยครับ ตัวสายน้ำมันตรงนี้นะเขาไม่มีอะไรมาให้นะ เนี่ยตัวสายน้ำมันตรงนี้ครับต้องซื้อหนวดกุ้งมาใส่เองนะแต่ตอนนี้ดีกว่าเว้ย มีสายกิ๊บมาล็อกให้ทั้งบนทั้งล่างเลยอะแต่ถ้าตัวแท้นะของมารุยาม่าครับ มันจะไม่มีตัวล็อกมาให้เว้ย ดีดีดี ข้อไหนดีก็ต้องบอกครับข้อไหนไม่ดีก็บอกไป เพราะว่าของผมเนี่ยใช้งานจริงมาแล้วครับตัวแท้กับตัวเทียบนะ นี่ครับมาตัวต่อไป ตัวประคองตัวยึดนี่ก็คือมันของผมที่ผมซื้อมาครั้งแรกเลย มันจะไม่มีตัวประคองเพลาเห็นไหม มันจะมีแค่3ก้านแล้วก็ไม่มีประคองเพลาเนี่ยครับก็นานๆไปเนี่ยครับเพลาเนี่ยมันจะหลวม เพลานี่มันจะหลวมต้องซื้อ อุปกรณ์อีกอุปกรณ์นึงเหมือนของผมเนี่ยครับต้องซื้อตัวนี้อันนึงแล้วก็ตัวซื้อตัวล็อกเพลาอีกอันนึง60 บาท70 บาทประมาณนี้ครับ แล้วก็มาสาย คล้องดูครับโอ้โห เว้ยมันให้2ชิ้นเลยเว้ย นี่ครับมันให้2ชิ้นแล้วก็คล้องประคองบ่า สายคล้องเครื่องตัดหญ้าแถมมาให้นะแบบนี้เลยครับ ดีสวยสวยสวย มาตัวต่อไป มันจะไม่ให้แบบหนังเหมือนกับผมนะเขาจะให้แบบนี้มาเลย ประคองไว้ให้ไม่ให้มันกันร้อนไงเนี่ยครับแบบนี้ แบบยางทั่วไปเลย แล้วก็มาดูที่ ถาด จานตรงนี้ดู ก็ตามสภาพนะมีเนียมก็งานทั่วไปเลยครับ ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายน็อตเนี่ยครับจะเป็นหกเหลี่ยมทั้งหมดนะ จะเป็นหกเหลี่ยมทุกจุดเลยครับ จะไม่มีไขควงเลย จะเป็นหกเหลี่ยมหมดเลย จะเป็นหกเหลี่ยมหมดครับดูครับน็อตเนิร์ดหกเหลี่ยมหมด ไม่รู้จะเป็นสนิมหรือเปล่านะก็ต้องลองดูการใช้งานจริงดู ลองดูครับมาที่แฮนด์ เครื่องตัดหญ้าก็เป็นมีเนียมครับ ตัวนี้นุ่มนิ่มดี ไม่แข็งจนเกินไปนะเป็นยางนะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกนะเว้ยดีเว้ยเป็นยางครับตัวจริงของผมนะที่ผมซื้อมาก่อนนะครับ ตัวจริงของผมที่โรบินอ่ะจะเป็นพลาสติกหมดเลย แล้วก็มาดูที่ตัวเร่ง ตัวเร่งล็อกได้อะไรได้ก็ยังไม่ได้ใช้ก็แข็งๆหน่อยครับ แข็งๆหน่อยสวิต ฟิตอยู่ครับ เปิดซิงครับเปิดซิง ฟิตมากนี่ครับ แข็ง เราไม่ดูกี่มิลนะแต่คงจะไม่หนาหรอกครับ ดูเพลาครับมันจะสั้นนะ ที่ผมรีวิวของโรบินตัวนู้นไปยาวกว่าตัวนี้ครับดูครับสั้น นี่ก็ผมคิดว่านะผมคิดส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าน่าจะ เท่ากับ คล้ายๆกับมาเรียมากกับผมนะครับความยาวนะ ก็ลองดูครับ มาที่จาน UFO ครับนี่ ใบตัดหญ้าเขาแถมมานะ กระจิตดิดครับ กระจิตดิดกระจิตดิดเล็กมาก นี่น่าจะขนส่งนะครับ ขนส่งเยงมาแล้วครับ ทำไงนะก็ตามสภาพครับ ที่บางใบก็ดีของผมอีกครับที่บางหญ้านะ ที่บางหญ้าเศษหญ้าครับของผมแม่ง 2-3 นิ้วเองอะตัวนี้มาใหญ่เลยครับเนี่ยของข้อดีก็มีนะข้อดีครับดีกว่าของผมอีกอะ ดึง ใหญ่กันหญ้ากระเด็นเข้าตานะ ของผมเนี่ยครับตัวแท้เนี่ยครับข้อดีข้อเห็นชัดๆเลยก็คือตัวบางใบเนี่ยเล็กฝ่ามือนึงอะ แต่เนี่ยครับ2ฝ่ามือ3ฝ่ามือไปใหญ่ คุ้มครับ คุ้ม ข้อดีข้อไหนดีก็บอกดีข้อไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีครับ ตัวจาน ตัวเฟืองก็ต้องอัดจระบีสักขยันหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คงจะไม่ได้อัดทีเดี๋ยว อัดให้น้าเขาหน่อย แต่เป็นหกเหลี่ยมครับจะไม่ใช่เป็นเบอร์12นะ ของผมเนี่ยจะเป็นเบอร์2นี่เป็นหกเหลี่ยมครับ ดูดังครับไม่ได้อัดจระบี หัวเพลา นี่ครับประมาณนี้ ราคา ถูกแสนถูก ผมก็ยังนึกว่า ทำไมมันถูกขนาดนี้ นี่นะถ้าได้ส่วนลดนะผมคงจะว่าเหลือประมาณ900เหมือนเครื่องสตินนั่นแหละครับ ถูกจริงเดี๋ยวอีกคลิปนึง ถ้าผมมาที่ในบางอีกนี่ครับรีวิวข้างคลองนะครับในบางครับ เนี่ยเรือมาครับ ก็เดี๋ยวถ้าวันไหนมาอีก เดี๋ยวจะให้พี่ๆมาฟังเสียงกันว่ามันจะแป๊ดหรือจะปรี๊ดขนาดไหน ผมดูแล้ว ก็คงใช้งานได้แล้วนะ ขนาดสตินเครื่อง900ยังเลื่อยไม้เป็นต้นๆยังไม่มีปัญหาเลยครับ ก็ลองดูครับใครที่ว่าอยากลองแบบว่า เครื่องตัดหญ้าราคาเริ่มต้น ราคาประหยัด ผมแนะนำเป็นแบรนด์นี้ก็แล้วกันนะ ลองดูครับ โอ้ยครับคลิปนี้ใครใช้แบรนด์นี้อยู่หรือยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ ว่าใช้ดีหรือยังไงครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็ รีวิวให้ดูแล้วนะเครื่องตัดหญ้าราคาประหยัดประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ